เป้ยปานวาดน้ำตาคลอรับรางวัลใหญ่ พร้อมฝากข้อความถึงแตงโม ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีฝีมือการแสดงของเธอก็ไม่เคยลดลงเลยสำหรับเป้ยปานวาดที่เรามักจะเห็นผลงานของเธออยู่เรื่อยๆรับรางวัลแทบนับไม่ถ้วน อย่างล่าสุดเธอก็ได้ขึ้นเวทีนาคราชอวอร์ดครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรับรางวัลนักแสดงสมทบดีเด่นแห่งปี สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี จากละครเรื่องคุณชายในช่องวัน สามสิบเอ็ดทั้งนี้สาวเป้ยก็ได้เปิดใจขอบคุณผู้ใหญ่ ขอบคุณทุกฝ่าย พร้อมกับเผยว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่มีคุณค่าทางจิตใจของเป้ยมากๆ หลายๆคนอาจจะพอทราบมาแล้วบ้างว่าจริงๆเดิมทีบทจันเป็นของแตงโมภัทรธิดา แล้วเป้ยก็ได้รับหน้าที่มาสานต่อนะคะ ในระหว่างการถ่ายทำเป้ยก็ได้พบอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะด้วยระยะเวลาที่กระชั้นชิด ความเครียด ความกดดันต่างๆที่เข้ามาแต่มันก็ผ่านไปได้ทุกๆครั้ง เพราะความตั้งใจที่อยากจะทำให้เป็นของขวัญให้กับแตงโม รางวัลนี้จึงเป็นรางวัลที่มีผลต่อความรู้สึกของเป้ยมากๆ ถ้าโมได้ยินอยู่ เป้ยก็อยากจะบอกกับโมว่า เป้ยทำสำเร็จแล้วนะ แล้วถ้าโมได้เห็น เป้ยก็อยากจะบอกโมว่า รางวัลนี้เป็นของโมนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านมากค่ะ